สวัสดีค่ะ นี้จะพาทุกคนมาดู อันนี้คือเป็นแตงไทยนะคะ ทุกคน แตงไทย แตงไทยดอย นี่เนื้อข้างในแตงไทยนะคะ แต่ส่วนอันนี้คือแตงกวาเนาะ อันนี้คือแตงกวาดอยนะคะ ให้แยกแยะให้ถูกด้วย อันนี้ไม่ใช่แตง แตงไทยนะคะ นี่
ห้าสิบ
อันนี้คือแตง
สี่สิบเก้าสิบ
แตงกวาดอย อันนี้ขายยังไงคะ
ร้อยสามสิบบาท
ฮะ อัน อ่า ลูกโตๆอย่างนี้สามสิบบาท อย่างนี้คือแตงไทย อันนี้คือ แตงกวาดอยค่ะ ลูกโตมาก
เป็นร้อยสามสิบเนาะ
ซื้อไปแล้วอุดหนุน วันนี้ขายดีค่ะทุกคน ขายดีถุง ถุงใส่หมดแล้ว <laughs> รถ <laughs> โอเคปะ เอาไปอย่าใดเนาะ
ถูกต้องแล้วเนาะ อันนี้เป็น
อันนี้ห้าสิบบาท
เอออันนี้รวมนี่เป็นเก้าสิบไงแล้วก็อันนี้อีกสี่สิบก็เป็นร้อยสามสิบ
ตัวคิดเลขพอเลย ไม่งงใช่ไหม
ถูกแล้ว ถูกแล้ว
ไม่งงใช่ไหม อ่า โอเคไปช่วย
ถูกแล้ว
ช่วยถือกันไป โอเค รถมาเนอะ รถมารถมา โอเคจ้า